วันนี้ผมจะเยียะข้าวเงี้ยวครับ ข้าวเงี้ยวต้นตำรับของคนไทยใหญ่ครับผม ใผอยากมาตวยกิ๋นตี้พะเยาเน่อ ปะ มาดูกั๋นทำดีกว่า
ยามเยื้องย่างห้างระหงอนงพะเยา
ข้าวกั้นจิ้น แหมจื้อตี้ฮ้องกั๋นก็คือข้าวเงี้ยวครับ ใจ๊ข้าวจาวอย่างดี หุงซาวน้ำแบบมะเก่า แล้วก็เอาไปนึ่งในไหข้าว หื้อมันเฮียงเม็ดงามๆ ครับผม มาเริ่มเยียะตวยกั๋นไวๆ <laughs> แม่ไปเกี่ยวใบจะไคร้มาหื้อกำหลวงๆ
เฮาจะเอามากั้นเนาะ กั้นกับเลือดสดใบสะไคร้นี่นะ เพราะว่ามันจะจ้วยลดความคาว แต่บ่ได้หมดนะ หื้อมันน้อยมากตี้สุดนะครับ
จากนั้นเฮาก็เล็มจะไคร้ เอาเลือดสดเทลงไป เอามือขยุ้มย่อมๆๆ สะไคร้กับเลือดหื้อมันเข้ากั๋นครับผม จากนั้นแม่ก็ลากหอมบั่วหรือหอมแดง มาแกะเปลือกหลอ พร้อมๆ กับแกะหอมเตียมหื้อผม พริกแห้งตากแดด เอามาทอดกับข้าวกั้นจิ้นต๋อนมันสุก ฝัดเอาขี้หญ้าออกหื้อหน้อยกำเต๊อะ <laughs> นางบอก <laughs> หอมเตียมกีบ แกะเปลือกด้วยความเปียรเนาะ สะอาดทุกเม็ดเนาะ แล้วก็เทลงไปในครก ตำหื้อแล้วๆ
เคล็ดลับก๋านเยียะข้าวกั้นจิ้นหื้อมันหอมก็คือ เฮาจะเอากระเทียมเนี่ยไปเจียวในน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอได้น้ำมันเนี่ย รอหื้อมันเย็นก่อน เฮาก็เอามาใส่ในข้าวสวยครับ
ตั้งหม้อขางฮ้อนๆ เนาะ แล้วเทน้ำมันลงไป เอาหอมเตียมตี้เฮาตำลงไปเจียวจ๋นเหลืองครับผม แล้วก็ตักใส่ถ้วย หื้อมันหายเย็น แยกหอมเจียวกับน้ำมันไว้คนละผากเน่อ <laughs> เตรียมข้าวหุงรอไว้ในหม้อละ <laughs> รสดี เกลือป่น ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอมเจียวตี้เย็นแล้ว พร้อมๆ กับหอมเจียวกรอบๆ สักจ้อนนึ่งเนาะ แล้วก็ใส่ลงไป สามจั้นบดหนึ่งถ้วย ใส่ลงไป พร้อมๆ กับเลือดหมูสดตี้กั้นกับใบจะไคร้ตะกี้ <laughs> ใจ๊ปากคนคลุกเคล้าหื้อส่วนผสมเครื่องปรุงเข้ากั๋นครับ ข้าวจาวหุงเจ็ดน้ำแบบมะเก่า เฮียงเม็ดงามๆ เลือดบ่ต้องใส่นักเน่อ มันจะดำแก่เกินล้ำข้าวไปครับ
นี่แหละครับ ก๋านหุงข้าวแบบโบราณแบบเช็ดน้ำนะครับ แล้วก็เฮาก็ไปนึ่ง ข้าวมันจะเรียงเม็ดสวยมากเลยฮะ นี่ เลือดบ่ต้องใส่เยอะนะครับผม เลือดใส่น้อยๆ หลังจากนั้นเนี่ย พอมันเจอไอน้ำ หรือมันเจอน้ำเนาะ มันก็จะเจือจางของมันเองเนาะ มันจะเยียะหื้อมันเข้มขึ้นนะครับ ใบตองกล้วยป่าครับผม เอาไว้ห่อครับ ห่อข้าวกั้นจิ้น
ข้าวจาวหุงแล้ว ฟูเฮียงเม็ดงามงาม
ต้องห่องามนะ สี่เหลี่ยม อ่องลอง มันแหลมๆ
แล้วก็ใส่ข้าวลงไปสักสองจ้อน เต็กหื้อแน่นๆ ขึ้นรูปทรงเหลี่ยมๆ <laughs> พับปากตอง ปิดซ้ายแล้วก็ปิดขวา ผ่อทรงงามๆ ระวังก๋ายเป๋นทรงเป็ดมูบนะ <laughs>
ผลงานของคุณทองใบ เปิบจะ
ข้าวกั้นจิ้น ต้นกำเนิดของกิ๋นจาวไตใหญ่ เวลานึ่งสุกจะหอมใบตองอ่อนๆ อย่างวันนี้เฮาก็พิถีพิถันน้อยนะครับผม ก๋านห่อบ่ยากครับ แต่ก็ต้องคุ้นเคยกับก๋านพับน้อย นี่อีกหนึ่งห่องามๆ เน่อ จะว่าไปก็เหมือนขนมเหนียบเนาะ ว่าก่อ หรือก๋านห่อขนมจ๊อกเนาะปี้
ก๋ำลังจะสุกละ เดี๋ยวสักพักเนี่ยเฮามาดูกั๋นเนาะว่าข้าวกั้นจิ้นตี้เฮาเยียะนี่จะลำก่อ
สุกแล้วครับผม ข้าวกั้นจิ้นของเฮา กิ๋นกับหอมแดงเป๋นแก่น พริกทอดกรอบๆ หอมเตียมกรอบๆ ผักป้อมเมียง แล้วก็บ่าแต๋งสองแก่นเน่อ เปิงใจ๋คลิปนี้ก็กดหื้อก๋ำลังใจ๋จิมเน่อ พร้อมๆ กับแชร์คลิปของลำๆ หื้อเปื้อนผ่อตวยนะครับ เจอกั๋นคลิปหน้า สวัสดีครับ